เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเคลื่อนไปเลยครับเคลื่อนขบวนไปเลยครับโอเคสวยงามขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับปรบมือดังๆเอาขบวนฟ้อนเคลื่อนไปเลยครับ
ขบวนฟ้อนของราชพัฒนาเมืองเตานะคะ
อ่าบั้งไฟสวยงามมาต่อเลย
ประกอบกลองยาวนะคะ
โอเคแล้วครับขอบพระคุณครับอ่าเคลื่อนขบวนเลยครับขบวนฟ้อน อ่า สำหรับขบวนของราชพัฒนาและอบตเมืองเตานะครับเคลื่อนไปเลยครับขอบพระคุณนะครับสวยงามมาก นะครับขบวนบั้งไฟสวยงามตามมาเลยครับ ขบวนที่สามนะครับจะเป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงสะอาดและองค์การบริหารส่วนตำบลราชเจริญนะครับ
ตอนนี้ขบวนบั้งไฟแห่ของขบวนที่ ที่สอง กำลังผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ